จะให้พุทธศาสนาคือศาสนาของพระองค์นี้เรียกว่าเป็นร่มโพร่มไทรที่ใบหนกดกหนา ร่มเย็นนั่นอบอุ่นนั่นนั่นนี่เห็นไหมล่ะ นั่นพระองค์ก็มอง ครอบสามในโลกธาตุหมดเดี๋ยวพวกเราก็จะทำลายหรือนี่เรานึกตุตองของเรานี่ด้วยความเคารพนั้นไม่เข้าไปประกาศจับจ้องพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปนะ อันนี้เราไปเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์แต่อุปนิสัยวาสนาบารมีก็ต่างกันไปนั่นแหละ ที่นี่องค์ท่าน ก็ช่วยคนหมดไงก็ช่วยเขาเมตตามากเกินไปไงเพราะเอาธรรมวินัยวัดมันก็มันยังไงล่ะมันขวางกันนั่นนะ ที่จะเราไม่ได้หรอกอย่างนั้น เราเคารพเทิดทูนศาสดาเราพ่อเราแม่เราพระพุทธเจ้านั่นนะ ที่พระองค์วางไว้แล้วซึ่งต้องการให้ศาสนานี้สง่างามไงต้องการให้พระสง่างามต้องการอยู่คนในวัดต้องสง่างาม อันนี้ทั้งกินเหล้าทั้งอะไรนี่ทั้งก็เอาหมดนี่รับไปหมดก็สงสารเขาว่างี้นะ เออพระพูดให้ฟังนะจริงแท้แค่ไหนก็ยกไว้เนาะก็เนาะก็หม่อมนะ ไปกราบองค์ท่านก็ไปพักกับองค์ท่านคืนนึงไม่ได้คุยกันเรื่องธรรมะอืม นี่ก็ลูกลูกศิษย์ลูกหาก็พูดให้กันว่าท่านก็พูดตรงเหมือนกันนะนี่เราไม่ได้คุยกันเรื่องธรรมะนะ ท่านก็พูดตรงอยู่อืมเราไปกราบองค์ท่านท่านก็พูดตรงอยู่ว่าเออเออนะผมจะรีบไป ดูงานนะว่าอย่างนี้ท่านก็พูดตรงไปก็เลยไม่ได้คุยกันเรื่องธรรมะ เออนี่เราไปนี่เราก็เพื่อต้องการ ต้องการธรรมก็ต้องการฟังธรรมนี่นิสัยเราเป็นงั้น นี่ไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ไม่ใช่ว่าเราไปเหมือนกับหมู่กับคณะ มันก็ครูบาอาจารย์รูปอื่นนะ เราไม่ได้ไปว่าขอบารมีหรือไปกราบว่าว่าขอบารมีองค์ท่านเราไม่ได้ไปคิดอย่างนั้นนะ นั่น ถ้าว่าบารมีก็เป็นบารมีธรรมนะในมรรคในผลนี่เราไปตรงนั้นเราไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นนะที่ไปกราบนี่เราต้องการฟังธรรมโดยถ่ายเดียว นั่น ถึงคงเป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีเราเป็นอย่างนั้นนะเพราะเราต้องการฟังธรรมโดยถ่ายเดียวไม่ได้ฟังธรรมเรื่องอื่นนะฟังธรรมเรื่องมรรคผลปณิพพานนี่ นั่นตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางพันปลายได้ที่สุดนะ ในปฏิปทาเครื่องดำเนิน ทางที่เดินมาเดินมายังไง ปฏิปทามันเป็นยังไงปฏิปทาที่ผ่านผลไหมหรือปฏิปทาที่เรียบง่ายเราอยากฟังนั่น เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดมันละได้ยังไง ละตั้งแต่เริ่มต้น ท่ามกลางบั้นปลายได้ที่สุดมันละกันได้ยังไงนี่เราไปงั้นไม่ใช่อะไรหรอกที่เราไปนี่น่ะ ก็เลยไม่ได้คุยกันเรื่องธรรมะไม่ได้พูดกันเรื่องธรรมะ ของท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะคุยด้วยก็มีแต่ญาติโยมก็ไปก็อย่างนั้นแหละ โอ้ยถ้าไปเราไม่ได้นะงั้นนะ <laughs> นี่ก็เหมือนหลวงตามหาบัวว่านี่แหละ โอ้ยเนี่ย จะไป เหมือนกับท่านล่านี่ไม่ได้หรอกเขานี่ว่าอย่างนี้นะ อันนั้นโอ้ยนั่งคอยเนี่ยนั่งคอยพวกกรุงเทพจนถึงเที่ยงคืนนั่นแหละเขาจะมากราบก็นั่งคอยเขาอย่างนั้นแหละแต่หลวงตานี่บึ้มบ้ามเลยหุ้ยถ้าเป็นเรานี่เป็นเหมือนท่านล่าไม่ได้หรอก โอ้อะไรจะขนาดนั้นว่าอย่างนี้นะ <laughs> เขาหลวงตามหาบัวนั่นนะ เออนี่ก็เป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีแต่รูปแต่ละองค์นี่ไม่ค่อยไปก้าวก่ายนะนี่พูดเป็นเพียงบุคลาธิฐานยกบุคคลเป็นที่ตั้งเรื่องนานาจิตตัง ในเรื่องการสั่งสมอบรมบารมีมาของพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละรูปแต่ละรูปก็แตกต่างกันไปนี่พูดให้ฟังนี่ แต่เรานี่เป็นคงเป็นอุปนิสัยเราอย่างนี้ไปไหนมาไหนเราต้องการฟังธรรมโดยถ่ายเดียวก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลจะเก็บ กักจารึกไว้ในจิตในใจในมันสมอง เพื่อเล่าปฏิปทาของแม่พ่อแม่ครูอาจารย์ให้ลูกให้หลานฟังต่อไปต่อไปนั้นเราคิดนึกถึงตองของเราอย่างนั้นเราไม่คิดเหมือนหมู่นะนี่ขอให้ลูกให้หลานเข้าใจนะเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดเหมือนเห็นหลวงตามหาบัวไปถามหลวงปู่มั่นไปถามหลวงปู่ฟั่น ไปซัดกันนี่กับหลวงปู่ขาวนันทโยนี่โอ้มันถึงใจนะลูกนะเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนี่เราก็รักษาไว้ที่จะไม่ล่ะปฏิปทาที่สง่างามของพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละรูปแต่ละรูปในเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลหรือผู้ที่สั่งสมอบรมบารมีเป็นโพธิญาณหรือเป็นเอตทัคคะผู้เลิศผู้อะไรนี่ไม่เข้าไปก้าวก่ายนั่นก็คือกราบไหว้หมดนะเทือกทูลไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนี่ไม่ได้ว่าประมาทเนี่ยแต่เราไม่เป็นนิสัยอย่างนั้นเฉยๆอ่ะ ก็ไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นั่นน่ะ ที่ว่ายกพระวินัยยกธรรมยกวินัยขึ้นก็ห้ามใช่ไหมล่ะห้ามพวกเมื่อเขมาขาพวกเลอะเลอะเทอะเทอะเข้ามาบวชในศาสนาเนี่ย ถ้าเธอจะบวชนี่มันก็ฝึกฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยทรมานเป็นสามปีก็มีเป็นสิบปีก็มีดูที่กว่าที่จะบวชให้ได้ก็แล้วแต่ สุภัททปริพาชกนี่ก็ ก็ยอมยอมที่จะให้พระพุทธเจ้าทรมานสงฆ์สาวกทรมาน นั่น ที่จะบวชเพราะว่ามีความเชื่อของเลื่อมใสในสมณโคดมพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ปุ๊บปั๊บเลยก็พระทราบนี่พระองค์ทราบนี่ใช่ไหมล่ะว่าสุภัททปริพาชกนี่สุภัททะ สุภัททะผู้ที่ จะบวชตอน วาระสุดท้ายแห่งพระตถาคตเจ้าที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานนี่ไง นี่นะสุภัททะนี่นะมันมีหลายสุภัททะนะลูกนะ สุภัททะปริพาชกหนึ่งก็ จะว่า เคยมีเมียเนี่ยนะที่ว่าบวชมาบวชบวชมาเป็นชีเปลือยนั่นนะ เออทีนี้ <coughs> พ่อเป็นพ่อค้าเนื้อไอ้พ่อเป็นพ่อค้าพวกเขียงเนื้อเรื่องไงเนี่ยไปไปล่าสัตว์นี่นะ นี่นี่ก็สุภัททะเหมือนกัน สุภัททะนี่ก็สุภัททะที่เนี่ยนะที่ฟังธรรมพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปิดพระโอษฐ์เจ้านี้เป็นผู้บรรลุธรรม ในบ้านปลายท้ายเป็นพระอรหันต์นี่เนี่ยเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายพระคุณดูพระบาทก็โน่นอ่ะ เป็นพี่เป็นน้องกันกับพระมหากับพระไอ้ไอ้พระอัญญาโกณฑัญญะนี่เจ้านี่นะ <laughs> นี่นี่ก็สร้างบารมีคนละแบบนะพี่น้องกันนั่นแหละก็สร้างบารมีคนละแบบอีกเจ้าหนึ่งที่ขอถึงไอ้ขอได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานก่อนหมู่เออ อย่างนั้นพระอัญญาโกณฑัญญะนี่ก็จึงได้บรรลุ มรรคผลพระนิพพานขั้นต้นหรือว่าเป็นโสดาบันก่อนเพื่อน เจ้านี้ก็ปรารถนาทีหลังหมู่เลยนี่นะ เนี่ยแล้วก็เลยมีพระครูบาอาจารย์รูปหนึ่งนี่เราก็เราก็นึกถึงตองดูอยู่นะ เนี่ย เรานึกถึงตองดูอยู่เราไม่ได้ฟังต่อปากของท่านดอกนี้จะพูดให้ฟังนะก็จะลูกศิษย์ลูกหาพูดให้ฟัง เราก็มานึกถึงตองดู ข้าพเจ้าขอปรารถนา เป็นดวงวิญญาณสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพาน ฟังนะลูกนะ ข้าพเจ้าขอปรารถนา ขอเป็นจิตตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพาน เราฟังแล้วก็แล้วก็สะดุ้งปั๊บเนี่ย มันจะมันมันมันสะดุดแล้วไง วิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพานวิปลาสไหม เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เด่นดังด้วยนะ ถ้าวิปลาสไหมล่ะ ถ้าวิญญาณจะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ยังไงนั่น นั่นมันสะดุดนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนี่ไม่เข้าไปประกาศจากจ้องพ่อแม่ครูอาจารย์นะ อันนี้พูดเพื่อรักษาหลักธรรมหลักวินัยเพื่อรักษาเรื่องมรรคเรื่องผลไม่ใช่อะไรหรอกนี่ ข้าพเจ้าขอปรารถนาเป็นจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพาน เราก็มานึกถึงสองสะดุดปั๊บนี่ เอ้าเดี๋ยวก็บอกท่านนี่สัตว์โลกนี่ เมื่อหมดหมดเชื้อได้เหรอหมดหมดมนุษย์เลยเหรอหมดเทวดาเลยเหรอ ที่จะเป็นจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพานนั่นมันมันสะดุดใจเราไงไม่ใช่อะไรหรอก เออมันวิโปลาสไปหรือเปล่าวิโปลาสคาดเคลื่อนจากสิ่งที่ใช่ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไปเลยมันหรือยังไง ใช่ไหมล่ะลูกก็วิญญาณนี่มัน มันครอบสามในโลกธาตุอยู่นี่ แม้พระเจ้าจะอุบัติขึ้นเป็นล้านล้านพระองค์หรือประมาณไม่ได้นั่นน่ะ มากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรก็ไม่สามารถ ขนหรือหรือสัตว์โลกหรือขนสัตว์โลกเข้าสู่มหาปรินิพพานหมดได้นี่ ก็ต้องมีพระเจ้าองค์ต่อไปมีพระเจ้าองค์ต่อไปไม่ใช่หรือ แต่เจ้านี้ปรารถนาข้าพเจ้าขอปรารถนาเป็นจิตดวงวิญญาณสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพานว่างี้นะเนี่ยมันก็เลยจะจิตใจเราปั๊บสะดุดใจปั๊บเราก็ฟังด้วยนะเออนั่นแหละเจ้าพูดเราก็ฟังด้วยนี่นี่มันแปลกๆนะ จิตจิตวิปลาสไหม เออ จิตวิปลาสหรือว่าสัญญาวิปลาสไหมพระองค์ท่านก็เรียนมากอะ เรียนนี้เป็นมหาเก้าประโยคนะยกไว้เนาะก็นะก็หม่อมนะไม่ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะเออไม่เอ่ยชื่อองค์ท่านหรอกนี่ ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยมาพูดให้ฟังว่าท่านไม่เข้าท่านไม่เข้าสู่มหาปรินิพพานหรอก และไม่ได้ปรารถนาเป็นพระโพธิญาณ ท่านเพียงแต่ปรารถนาว่าข้าพเจ้าขอปรารถนาเป็นจิตดวงวิญญาณสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพานฟังนะทั่วโลกนี่ เราว่ามันก็สะกิดใจเราไงปั๊บอ๋อวิปลาสนี่ ศึกษามากมันก็เลยวิปลาสหรือไงก็ยกไปเนื้อก็เนื้อกระหม่อมนะก็เพราะว่าเนี่ยการลื้อขนสัตว์โลกนี่ จิตวิญญาณนี่จะไม่สามารถสิ้นไปได้เลย นั่น สามแดนโลกธาตุนี่นะลูกนะกามภพรูปภพและอรูปภพ แม้นอยู่ในอรูปฌานนี้ก็ไม่สามารถดับวิญญาณได้ ลูกต้องเข้าใจด้วย ไม่สามารถดับวิญญาณได้ คือไม่สามารถทำลายวิญญาณได้ แต่ว่าดับมันก็ดับอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ คือดับอยู่ในฌานในญาณเนี่ย คือไม่ไม่สามารถฆ่าหรือถอดถอนวิญญาณได้ แต่ว่าดับได้ ดับชั่วกู้ชั่วคราว นั่น ดับ ดับชั่วกู้ชั่วคราวนี่ก็คือดับโดยประมาณหนึ่งกุฏทันดรสองกุฏทันดรหรือสิบกุฏทันดรประมาณนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงว่า รูปฌานนั่นน่ะ อันนิพพานนิพพานพรหม ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ตรัสว่ารูปฌานนิพพานพรหม กับนิพพานของพระพุทธเจ้าไม่แตกต่างกัน แต่ที่แตกต่างก็คือนิพพานพรหมมีอายุ นิพพานของเราตถาคตไม่มีอายุตลอดอนันตกาลนั่น แตกต่างกันตรงนั้นนะ จะได้ว่าดับวิญญาณก็ดับดับอยู่แต่มันก็ยังเกิดขึ้นมาอยู่คือมันไม่สามารถดับตลอดอนันตกาลได้เหมือนมหาปรินิพพานนี่ไงนี่เรานึกถึงต่อของเราอย่างนั้นนะ อย่างนั้นเวลาที่พ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นท่านเทศเราก็ฟัง ฟังปั๊บท่านวิปลาสคลาดเคลื่อนไหม เออจิตวิปลาสหรือสัญญาวิปลาสไหม <laughs> เราเราเราไม่เหมือนหมดนะเราฟังฟังธรรมแต่ละบทแต่ละบาทนี่เราน้อมเข้ามาปั๊บนะถ้าเป็นธรรมขั้นมรรคขั้นผลขั้นจิตเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของจิตภาวนานี่จะภาวนาขั้นเริ่มต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดก็ตามนี่เราปั๊บปั๊บเลย จะขั้นเมื่อกี้มาขาเรื่องอะไรก็ถ้าเป็นเรื่องของจิตภาวนานะคำว่าจิตภาวนานี่เราเอาจิตเรื่องเอาเรื่องจิตก่อนไงนี่พูดเรื่องจิตเพราะความมหัศจรรย์ของจิตไง นั่นถึงจะเป็นการเบื้องเบื้องต้นปฐม การ ภาคปฏิบัตินี่ กลางแล้วก็บั้นปลายก็ตามมันก็ไม่ปกติเพราะว่าก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของจิตที่มีการรู้การเห็นแต่วันนี้มันวิปลาสคลาดเคลื่อนไปไหมที่บอกว่าข้าพเจ้าปรารถนา การเข้าสู่มหาปรินิพพานเป็นจิตวิญญาณดวงสุดท้ายว่างี้นะ อ่าแล้วแล้วแสดงว่า พวกนี้เข้าเข้าสู่มหาปรินิพพานหมดก็เหลือแต่ท่านรูปเดียวที่ใช่ไหมเหรอ อย่างนั้นก็ไม่มีมนุษย์เลยที่มาถอนรากถอนโคนเทวดาก็ไม่มีพรหมโลกก็ไม่มี <laughs> นั่นเห็นไหมลูกนั่นพอเรานอกเข้ามาปุ๊บมันเป็นไปไม่ได้นั่นใช่ไหมล่ะ วิปลาสไหมนั่นเรานึกถึงตอนของเรายกไว้เนื้อก่อนนะกระหม่อมนะหากไม่ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นนะแต่พูดถึงไง อ๋อมันสะดุดไง มันสะบัดเลยปั๊บหนึ่งมันไม่ใช่อ่ะเนี่ยเป็นอย่างนั้นอ่ะ พอจิตว่าแต่ปั๊บมันไม่ใช่อ่ะ จิตแต่ปั๊บมันไม่ใช่อ่ะเพราะเราคำสอนและการภาคปฏิบัติมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่มีนี่ ไม่แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มีพระองค์เดียวนี่ ใช่ไหมล่ะ มีประมาณไม่ได้มากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายใส่ในท้องมหาสมุทร อุบัติขึ้นแล้วและไม่อุบัติขึ้นแล้วหุยไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ และสงสารก็เหมือนกันพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันก็ไม่มีคำว่าที่จะจบสิ้นนี่ไม่มีคำว่าจิตดวงวิญญาณสุดท้ายนี่ ใช่ไหมล่ะและถ้าว่าจิตวิญญาณดวงสุดท้ายมันจะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ยังไงก็เพราะว่าดับวิญญาณแล้วนั่น เรื่องของเรื่องมันคือว่าฆ่าวิญญาณแล้วถ้าพูดตรงๆนั่นฆ่าให้ตายเลยคือไม่รับอีกแล้วจึงเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ที่เรียกว่าดับ ดับวิญญาณก็คือดับหมดไม่มีตัวไม่มีตนแห่งหญิงและชายเหลือไว้แต่จิตที่บริสุทธิ์นั่น ก็แสดงว่าจิตตัวนั้นเป็นพ่อแม่ของของอวิชชา ใครเป็นลูกของอวิชชาล่ะและใครเป็นอวิชชา นั่นน้อมไปนะลูกนะนั่นน่ะจิตตัวนั้น ถ้าจะพูดถึง จิตตัวนั้น เป็นอวิชชา อ้าว แล้วถ้าเมื่อจิตมันบริสุทธิ์ผุดผ่องมันเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ยังไง ก็ทำลายวิญญาณที่เคลือบอยู่ในจิต นี่ภาคปฏิบัตินะ ไม่มีในปริยัตินะ ทำลายวิญญาณดวงเดียวเท่านั้น มันก็สลัดปัดทิ้งไม่ยึดมั่นด้วยประการทั้งปวง คือวิญญาณก็ไม่ได้ยึดจิต จิตก็ไม่ได้ยึดวิญญาณ นั่นจิตตัวนั้นก็ไม่มีตาไม่มีหูไม่มีปากไม่มีจมูกไม่มีลิ้นคือไม่มีรูปร่างแห่งว่าเป็นเราเป็นเขาอีกไง เพราะมันยึดกันอยู่อันนี้ภาคปฏิบัตินะคือแยกฟังให้มันง่าย อย่าแหวกเข้ามานะนี่ฟังให้มันง่ายไงก็คือแยกแยะให้มันฟังง่ายว่าก็เหมือนกับจิต นั่นแหละเหมือนจิตกับใจนั่นแหละก็คือแยกออกมาใช่ไหมล่ะไอ้ที่จริงมันก็มีจิตแค่นั้นละ เราก็เรียกว่าจิตกับใจเป็นไวยพจน์ ซึ่งกันและกันก็อาศัยซึ่งกันและกันนะทีนี้ก็จะพูดถึงว่าวิญญาณกับจิตตัวนั้น อันนี้ภาคปฏิบัตินะเพียงแต่อุปมาอุปไมยนะยกยกการยกภาคปฏิบัติขึ้น เลยยกขึ้นแห่งเหตุตัวนั้นที่บอกว่าข้าพเจ้าต้องการเออเป็นจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพาน เนี่ยมันก็สะดุดปั๊บเลยนี่เราก็เลยยกตัวนั้นแหละ ให้ลูกให้หลานฟัง พูดถึงว่าจิตกับวิญญาณเนี่ยมันเคลือบกันอยู่ ใช่ไหมล่ะ มันยึดกันอยู่ซึ่งกันและกันเหมือนกับผัวกับเมียที่รักกันมากนั่นเอานี้ยกเลยนะเหมือนกับพ่อ กับลูกเหมือนกับแม่กับลูกเฮ้อนั่นแหละที่ยึดกันมากไม่สามารถที่จะออกจากกันได้เลย อย่างนั้นเมื่อหาวิธีการ ที่จะให้ทั้งสองพลัดพรากกันต้องให้ทั้งสองเบื่อหน่าย นะ เมื่อทั้งสองเบื่อหน่ายกันเมื่อไหร่ นั่นแหละการ การจบสิ้นแห่งภพแห่งชาติ ถ้าระหว่างผัวกับเมียคู่นี้พ่อกับแม่ ไอ้ลูกลูกกับแม่เนี่ยหรือพ่อกับลูกเนี่ย ยังรักกันอยู่ทนุถนอมกันอยู่ไม่มีทางที่จะจบสิ้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่สามารถที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ แม้องค์ท่านจะบอกว่า ข้าพเจ้าจะเป็นจิตดวงจิตดวงวิญญาณสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพานมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็เพราะว่ามันเคลือบกันอยู่สองระหว่างจิตวิญญาณกับจิตตัวนั้น จิตวิญญาณ แยกออกมาระหว่างจิตและวิญญาณรู้เข้าใจไหมจิตวิญญาณนี้แยกออกมาเป็นสองระหว่างจิตและวิญญาณนี่เมื่อภาวนาไปภาวนาไปก็จะเห็นการแยกของจิตและวิญญาณ เมื่อตัดสินปัญหาคือตัดสินปัญหาให้ทั้งสองเบื่อหน่ายกัน จิตก็เบื่อหน่ายวิญญาณนะวิญญาณก็เบื่อหน่ายจิตเมื่อทั้งสองเบื่อหน่ายกันแล้วก็จบพรหมจรรย์ ไม่มีการยึดมั่น ถือมั่นด้วยประการทั้งปวงนี่ภาคปฏิบัตินะอันนี้แยกแยะและอุปมาอุปไมย เทศให้ฟังให้มันง่ายขึ้น จิตกับวิญญาณแยกออกมา ถ้ารวมกันก็เรียกว่าจิตวิญญาณนะเห็นไหมล่ะอย่างนั้นองค์ท่านจึงใช้คำว่าเราจะเป็นจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพานพอเราฟังปุ๊บมันก็สะดุดปั๊บเนี่ยเห็นไหมนะรู้เข้าใจไหมไอ้เรานี่ไม่เหมือนหมู่นะฟังปั๊บได้ปัญญาปั๊บเรานี่ นั่นดีก็ได้ปัญญาชั่วก็ได้ปัญญาเรานี่คือพร้อมหมดเลยเรานี่นะฟังปั๊บใช่จิตวิญญาณนี่แยกออกเป็นสองระหว่างจิตและวิญญาณนะ จิต วิญญาณนั้นเปรียบเสมือนผัวเมียที่รักกันมากที่สุดนะ เปรียบเสมือนพ่อรักลูกเปรียบเสมือนแม่รักลูก ทนุถนอมที่สุดเลย โอ้กันอยู่อย่างนั้นกี่ภพกี่ชาติประมาณภพประมาณชาติไม่ได้ประมาณอสงไขยประมาณกัปประมาณกัลป์ไม่ได้นั่นโอ้กันอยู่อย่างนั้นระหว่างจิตและวิญญาณนั่นเห็นไหมเราก็ซัดไปโน่นนั่นเห็นไหมล่ะทะลุไปโน่นเรานี่นะ เราจะแยกแยะยังไงจึงจะสามารถที่จะทำให้ทั้งสองเบื่อหน่ายกันได้ นี่เนี่ย จะทำยังไงจิตและวิญญาณจึงจะเบื่อหน่ายกัน เนี่ย มันเบื่อหน่ายกันคำไอ้มันจะเบื่อหน่ายกันนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องของธรรมดา ถ้าไม่มีปัญญา จิตและวิญญาณก็ไม่สามารถเบื่อหน่ายกัน จะรักและทนุถนอมกันต่อภพต่อชาติที่มีที่สิ้นสุดเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงให้พิจารณา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณลงสู่พระไตรลักษณ์ และก็รวมลงที่สติปัฏฐานสี่ นั่น กายเวทนาจิตธรรมลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณ ดูเข้าใจไหมกายเวทนาจิตธรรม ธรรมตัวนี้ หลวงปู่แยกนะไม่มีในตำรานะในภาคปฏิบัติเราจะแยกของเราธรรมตัวนี้เราหมายถึงวิญญาณนะ นั่นเรื่องของเรื่องมันธรรมตัวนี้เราหมายถึงวิญญาณที่มากระทบ ในจิตที่จะรู้รสชาติแห่งสุขและทุกข์ แห่งรสชาติแห่งความสวยความงามแห่งความสัมผัส นั่นเราแยกเลยระหว่างจิตและวิญญาณนั่นเราเป็นอย่างนั้นนะเราพูดถึงว่าจิตและธรรมนั่นแหละ อ๋อนี่เนี่ยก็การแยกออกมาพอแยกมาเราก็มาประพฤติปฏิบัติของเรา เราจะให้ทั้งสองเบื่อหน่ายกันนะ เบื่อหน่ายกันยังไงจิตนี่มันน่าเบื่อหน่ายเพราะการเป็นเวียนเวียนว่ายตายเกิดของจิตนะ ความสุขความทุกข์นี่มันก็น่าเบื่อหน่ายเพราะไม่เป็นของเที่ยงบางทีมันก็สุขบางทีมันก็ทุกข์นั่นจิตบางทีมันก็คิดดีมันก็คิดเลวนั่น เราเบื่อหน่ายในจิตและเบื่อหน่ายในใจตัวนั้นเห็นไหมล่ะ มันก็พิจารณาทำเข้ามันไปเรื่อยพิจารณาทำมันไปเรื่อยมันก็เกิดความเบื่อหน่าย อยู่ตลอดตลอดไม่คิดที่จะเอาจิตไม่คิดที่จะเอาธรรมอีกนั่นเห็นไหมล่ะแล้วพวกก็เลยแยกเป็นสองระหว่างผัวกับเมียที่รักกันมากระหว่างแม่กับลูกระหว่างพ่อกับลูกที่รักกันมากนั่นก่อภพก่อชาติกันมานั่นกี่ภพกี่ชาติประมาณไม่ได้กี่อสงไขยกี่มหากัปกี่พุทธันดรคือประมาณไม่ได้เลยแห่งความรักสมัครสมานกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างจิตและวิญญาณเนี่ยเราแยกของเรานะไม่มีในตำรานี่ฟังภาคปฏิบัตินะ อย่าเอาภาคปริยัติเข้ามายุ่งนี่เป็นภาคปฏิบัติคือแยกและปฏิบัติง่ายไง เนี่ยเราจะทำยังไงเราจึงจะเบื่อหน่าย ทำยังไงจึงจะให้ผัวเมียนี่เบื่อหน่ายก็ดังที่พูดให้ฟังกายเวทนาจิตธรรม เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่เราชักอย่างมันเป็นทุกข์ นี่จิตก็เป็นทุกข์เวทนาก็เป็นทุกข์กายก็เป็นทุกข์ธรรมก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ทั้งนั้นหาประมาณไม่ได้หาวิธีออกนั่นมันก็เกิดความเบื่อหน่ายพอเบื่อหน่ายแล้วเฉยๆมันไม่สามารถทำลายจิตและวิญญาณได้นะ เบื่อหน่ายจิต เบื่อหน่ายวิญญาณให้ทิ้งจิตและทิ้งวิญญาณ เข้าใจไหมเบื่อหน่ายจิตและวิญญาณให้ทิ้งจิตและวิญญาณนี่คือภาคปฏิบัตินะ นี่ฟังด้วยผู้ปฏิบัติก็ฟังด้วย อย่าเอาปริยัติมายุ่งนี่คือแยกให้มันฟังง่ายขึ้นแค่นั้น นั่นไม่มีในปริยัติเตเราจะแยกแยะให้ทราบความทนุถนอมระหว่างจิตวิญญาณ เพราะเราได้ธรรมะไง นี่ไหนก็ว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นท่านเป็นปริญญาเก้าประโยคที่ท่านเทศนี้นะ ท่านเป็นปริญญาเก้าประโยคเป็นพระที่เด่นดัง ท่านบอกว่าท่านไม่ไปพระนิพพานในปัจจุบันหรอก ท่านปรารถนาที่จะเป็นจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพาน <laughs> พอเราฟังแล้วก็สะดุดปั๊บเห็นไหมล่ะนี่ผู้ฟังทำเป็นเป็นงั้นนะ มันจะเป็นไปได้ยังไงนะเพราะจิตวิญญาณนี่มันครอบสามในโลกธาตุอยู่นะ นั่นพระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นหรือพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมันก็อยู่กันอย่างนี้ด้วยการพบรูปภพและรูปภพนั่นเห็นไหมล่ะมันก็ต้องเข้าใจของพวกนี้ แม้น ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติพูดถึงโลก โลกยังไม่เกิดนี่โลกเกิดใหม่ๆจิตวิญญาณก็ครอบอยู่ในสามแดนโลกธาตุอยู่นี่นะ ใช่ไหมล่ะ นั่นก็เป็นพวกพรหม เป็นพวกเทวดาเป็นอรูปภพเฮ้นี่เห็นไหมล่ะมันก็อยู่อย่างนั้นนี่มันก็ไม่สามารถดับและก็สูญสิ้นไปไหนได้นี่ นั่นแล้วก็น้องก็มาน้องก็มาอ๋อนั่นท่านพูดแล้วเราก็ได้ปัญญานี่ นั่นจิตวิปลาสไหมสัญญาวิปลาสไหมท่านวิปลาสไปไหม นั่นดูภายนอกไม่ไม่วิปลาสนะลูกนะ อืมเราเห็นไอ้โยมคนหนึ่งที่อยู่บ้านเหล่านาดี เรียนพระไตรปิฎกจบลง เป็นฆราวาสนะ เขาเรียนหนังสือเก่งเรียนพระไตรปิฎกก็จบ เรียนหนังสือทางโลกก็เก่ง สวดปฏิโมกข์ได้ด้วย <laughs> ดูสิเรียนหนังสือสวดปฏิโมกข์ได้ด้วย มันก็เลยวิปลาสขึ้น วันนั้น วันที่จะไปรับ ไอ้ในร้อยหรือยังไงนี่แหละ ไปรับยศในร้อยพอเรียนจบใหม่ๆพอดี เกิดวิปลาสเลยตัดชุดแต่อะไรเรียบร้อยวางทิ้งปั๊บ เราจะเข้าสู่นิพพานว่างี้นะ เราจะเข้าสู่นิพพาน พระพุทธเจ้าสั่งให้เชือดคอตัวเอง นั่น จึงจะเข้าสู่นิพพานได้ เออเราได้มีดในคอก็ ยื้อแย่งกันจนมีดที่ว่าบาดมือของพี่ของน้องเลยนะนี่แหละอยู่บ้านเรานาดีนี่แหละ เรามาอยู่ใหม่ๆตอนนั้นเราก็ยังไม่ทราบ พอเรามาทราบภายหลังอ๋อนั่นแหละลูก เรียนมากถึงขั้นสุดเลยพระไตรปิฎกจบไปเลยพระไตรปิฎกของสอธรรมภักดีลูกสอธรรมภักดีพระไตรปิฎกของมกุฎ จบเลยเจ้านี้นะเก่งนะนี่ แล้วก็ท่องปฏิโมกข์ได้นี่ก็เป็นฆราวาสเรียนหนังสือก็จบพอดีที่เป็นนายร้อยนั่นเลยนั่น เกิดวิปลาส หลวงปู่บวชใหม่ๆอยู่ที่วัดไพศาลสันติสุข เจ้านี้ไปไปกราบเอา นั่งขัดสมาธิปั๊บ ไม่นั่งปั๊บเพียบนะไปกราบแล้วตอนแรกนั่งคุกเข่ากราบปั๊บปั๊บแล้วนั่งขัดสมาธิต่อหน้าเราปั๊บเลย อาจารย์ครับ พระไตรปิฎกผมจบมาหมด ดีนี้นี่ พระพุทธเจ้าสั่งให้เข้าสู่เมืองพระนิพพานว่างี้นะนี่ท่านนี่เขาพูดเองนะโยมคนนี้พูดเอง ยังเป็นคนหนุ่มนะ ประมาณสามสิบปีไม่ถึงนี่นะ เนี่ยต้องถามกลุ่มบ้านเรานาดีนั่นรู้จักกันดี ผมต้องการเทศ <laughs> ว่างี้นะเออ หาเครื่องเสียงไหมผมหน่อยวะ <laughs> เราปวดไปไหมเห็นเห็นไหมลูกนั่น โอ้นั่นลูกเสียดายความรู้ เห็นไหมล่ะรู้มากวิปลาสไปไหมอันนี้ก็เหมือนกันนี่พ่อแม่ครูอาจารย์รูปนี้ไปเรียนก็ประโยคนะ อืมเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เด่นดัง ทีนี้ท่านเทศขึ้นมันก็เลยมันก็เลยสะดุดเราไงปั๊บ ข้าพเจ้าปรารถนา เป็นดวงจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่มหาปรินิพพานว่างี้นะเออที่เออเข้าสู่นิพพานว่างี้นะ มหาปรินิพพานนี่มีแต่หลวงปู่นี่เราพูดนี่นะ จิตดวงวิญญาณสุดท้ายที่เข้าสู่เมืองปรินิพพานว่างั้นเราก็ฟังอยู่นะ โอ้มันแปลกๆนะใช่ไหมลูกนั่นที่เราก็เลยมาพิจารณาแต่ทองเราก็เลยแยกกันระหว่างจิตวิญญาณไงระหว่างจิตและวิญญาณไงคือแยกออกมาระหว่างจิตวิญญาณนี้เป็นจิตและวิญญาณเปรียบเสมือนผัวเมียที่รักกันมาก เปรียบเสมือนพ่อที่รักลูกเปรียบเสมือนแม่ที่รักลูกทนุถนอมต่อภพต่อชาติกันมาไม่มีวันที่จะพัดพรากจากกันทำยังไงจึงจะ ให้มันพัดพรากจากกันได้นี้จึงมหัศจรรย์พระพุทธเจ้า มหัศจรรย์มากไง พระพุทธเจ้านี่ทำลายผัวเมียที่หยาบทำลายทำลายผัวเมียที่หยาบยังไงคือพระองค์ รักพระมเหสีมากนี่ทำลายของหยาบนี่ทำลายจิตตวิญญาณคือทำลายจิตและวิญญาณได้ นั่นรักพระราชโอรสเทิดทูนเอ้ยรักพระราชโอรสถนอมกล่อมกลิ้ง อยากจะไปโอ๋อยากจะไปกอดไปทนุถนอม พระองค์ก็ทนได้ตัดสินปัญหาเลย นั่นคือแยกระหว่างจิตและวิญญาณออกเลยนี่ความรักไงจึงตัดสินใจออกบรรพชา นั่นทรงผนวดปั๊บเลยตอนนี้ก็สู้ทุกข์สู้ยากเพื่อที่จะทำลายระหว่างจิต และวิญญาณ คือต้องการทำลายผัวและเมียคู่นี้ นะเอาที่สุดๆต้องสลบสลายปางตายนับไม่ถ้วนนั่นสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน ทำทุกสิ่งอย่างเพื่อต้องการให้จิตและวิญญาณนี้มันออกจากกันให้ได้อันนี้พูดภาคปฏิบัตินะอุปมาอุปไมยนะเออไม่มีในภาคปริยัตินะภาคปริยัติอย่ามายุ่ง พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เรียนก็อย่ามายุ่งนี่ภาคปฏิบัติแยกแยะให้ผู้ปฏิบัติฟังง่ายขึ้นแค่นั้นเอง อันนี้เวลาที่พระพระพุทธเจ้าของพวกเรานี่ ทำการประหัตประหารระหว่างผัวที่รักเมียระหว่างพ่อที่รักลูกระหว่างแม่ที่รักลูกอยู่หกปีเต็ม ประหัตประหารไม่ได้ ถ้าจะรักดึงข้างหนึ่งก็โอเอาลูกดึงข้างหนึ่งก็โอเอาเมียดึงข้างหนึ่งก็โอเอาผัวได้ข้างเดียว นั่นคือยึดดีอย่างเดียวไง ยึดความสุขคือคุณงามความดีโดยถ่ายเดียว ผลสุดท้ายพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณได้ นั่น วันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณที่เทพระองค์วางภาระ ไม่ยึด ทั้งผัวและเมียไม่ยึดทั้งลูก ทั้งแม่ไม่ยึดทั้งพ่อทั้งลูกเห็นไหมนั่น พระองค์วางภาระทุกสิ่งอย่างจึงตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณขึ้นมามหัศจรรย์ไหมล่ะ นี้แหละเราจึงมหัศจรรย์พระพุทธเจ้านี่โหพระองค์อุบัติขึ้นเพื่อสามแดนโลกธาตุเพื่อเปิดหูเปิดตาสรุปในสามแดนโลกธาตุจริง อัศจรรย์ไหมล่ะมหัศจรรย์ไหมล่ะนี่พูดให้ลูกหลานฟัง เรานี่นึกตึกตองตลอดตลอดนะได้ยินอะไรผ่านหูไม่ได้เราปั๊บนั่นเป็นธรรมทางนั้นเป็นธรรมทางนั้น ไม่เหมือนพวกเรานะเนี่ย เราเพียรพยายามนี่เราจะทำยังไง จึงจะทำให้จิตวิญญาณทุกดวงในสามแดนโลกธาตุเข้าใจธรรมะได้มากขึ้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูกที่จะบอกว่าข้าพเจ้าต้องการเป็นจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่เมืองพระนิพพาน นอกนั้นก็เข้ากันหมดใช่ไหมล่ะตาจีตาสาก็เข้ากันหมดภพนี้ก็เข้าไปเทวดาก็เข้าไปพรหมก็เข้าไปเข้าไปเข้าไปคิดว่าหมดทุกดวงวิญญาณแล้วจะเหลือจิตวิญญาณดวงสุดท้ายของตัวเองมันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่าโม้เอออย่าเป็นวิปลาสอย่างนั้นนั่นมาคาดเคลื่อนอันนั้นท่านก็เทศอย่างนั้นของท่านก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ เนี่ยมันไม่ได้ประมาทนะนี่เดี๋ยวพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกโม คือโมก็คือพวกกิเลสนะตัณหาหยาบโม ไม่ใช่ว่าองค์ท่านโมกิเลสนะตัณหาหยาบมันโมขึ้นมานะมันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก เพราะก็อยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นหรืออุบัติขึ้นมันก็อยู่อย่างนี้ในสามแดนโลกธาตุเป็นไปไม่ได้ลูกนั้นพระพุทธเจ้ากี่พระองค์นะใช่ไหมล่ะที่ตรัสรู้แล้วและยังไม่ตรัสรู้มันก็เป็นอย่างนี้ของมันเนี่ย และเธอจะปรารถนาเป็นจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่เข้าสู่พระนิพพานได้ยังไง มันก็เหมือนกับโมเออมันก็เหมือนกับวิโปลา นี่หลวงปู่เลยแยกแยะให้ลูกทราบจิตวิญญาณหมายถึงจิตและวิญญาณ หมายถึงพ่อที่รักลูกสุดหัวจิตหัวใจหมายถึงแม่ที่รักลูกทนุถนอมสุดหัวจิตหัวใจหมายถึงผัวที่รักเมีย แบบสุดๆเลยตายแทนกันได้เราจะแยกจิตและวิญญาณแยกผัวแยกเมียแยกพ่อแยกแม่แยกลูกออกจากกันได้ยังไงนี่แหละพระอาจารย์พระพุทธเจ้า พระองค์แยกยังไงหูอาจหาญมากจึงจะตัดสินปัญหาแยกความรักระหว่างแม่และลูกระหว่างพ่อและลูกระหว่างผัวและเมียได้ เห็นไหมล่ะพระองค์ ถ้าจะพูดถึงว่าเป็นสมมุติอย่างให้พวกเราได้พิจารณาแต่ตองในพุทธประวัติ แห่งการหนีจากผู้เป็นภรรยาหรือเป็นพระมเหสีหนีจากลูกราชบุตรพระราหุลพระองค์นี้ได้ยังไงนี่ ที่จะว่าอุปมาอุปไมยแล้วแต่ใครจะพูดนะ หรือจะบอกว่าบุคลาธิฐานทุกบุคคลเป็นที่ตั้งก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นธรรมะทั้งหมดนะลูกนะฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองน้อมมาพืชปฏิบัติลูกก็จะฉลาดเองนะขออนุโมทนาลูกสักให้พุทธศาสนาคือศาสนาของพระองค์นี้เรียกว่าเป็นร่มโพร่ม